ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้จักรยานในการรับชม
โอเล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 ฮีโฮ มาครับผมก็ รับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาเจอเกมพี่มิวเซียมนะจ๊ะไปช่วยกันเลยดีกว่ามิวเซียมโอเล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  ไปกันแล้วมึงไม่มีอะไรในกอไผ่ที่ผายเป็น60โดดเดียวเดียวได้ในท้องเลปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี ไม่ เอามือไปจับปูมันก็งับทันทีแล้วจะทำยังไง แบ่งมาเอาไม่มี ตีแล้วก็ตีไม่ถูก แต่ไม่ตั้งใจตีเจ๊เก้าไปเนาะ แล้วไงต่อแล้ว10มาแล้วเธอก็เดินจากไป แล้วยังไงดีมีวายมาต่อใต้ตะกร้ต่อใต้ตะกร้ไปดอกนี้โอ้โหสวยงาม สวยงามตามท้องนภาแล้วโอ้โห ปูนาขาเกแล้วครับ เอาไร พันแปะได้เล่นมิวเซียม โมรานิซ่าบอกให้ตัวผู้หญิงใส่กรอบเลย มีวายมาคูณ10รอคุณอยู่แล้วคิวมาสวยงามกระหล่ำแท้แลตะลึงแล้วได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ถึงกับพึงใจ เจเลอร์มาดิ ปักเข้าไป2 1เป็นเธอ2 2เป็นเธอ2 3เป็นเธอ2 4ก็ยังเป็นเธอ ปักเข้าไปเพื่อนปักเข้าไป โมรานิซาไปดิคูณ22 บาทเจี๊ยบ เลยก้าวมาก้าวไปด้วยกันสวยงามพระรามแท้ลายตะลึง แล้ววายมาต่อท่าจักรแลสวยอีกหนึ่งทีไหมโอเคกูได้เลิกกูได้เลิกกูได้เลิก หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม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  เอาไรครับ โอ้เอาเรื่องมา ไม่หมู หมีไปดีครับผมมาเมกาไปเลยครับ โอเคได้3หมุนเอาหน่อยแถมหน่อยไหมจ๊ะ10มาไหมลง2หมุน ตัวอะไรต่อ ปักเข้าไปเพื่อนปักเข้าไปปักเข้าไปมีหยินหยางหยินหยางไปคูณ30ไป900แล้วไงต่อ A1 K1 A1 ไอ้แม่งเด็กกันกับผมไปได้วะ โอ้ย จิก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 อยู่นั่นแหละโทษจิกอยู่นั่นแหละเอ้ย ปักไป10โอ้ยไม่ลงอีกแล้วครับท่านโอเคเท่าไรสู ไปกันที่ 18,420 กูพันเลิกเลยครับเพื่อนครับโอเคครับไรมาประมาณ 19,000นะจ๊ะก็มาปากกดไลค์กดซับตะไคร้กดกระดิ่งอะไรด้วยนะจ๊ะไว้เจอใหม่แล้วกันกูไปก่อนลากูพยายามมานานเย้ <laughs>